ปล่อยไง
ผมไม่ปล่อยไง
ปล่อยนะเสด็จแม่เพคะช่วยลูกด้วยเพคะนี่บอกให้ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ นี่
เสียงอะไร ทำไมอะนะบุษบาร้องอะ
เด่นมนตรี
เกิดอะไรขึ้น
โจรหรือเปล่าเพคะ
อ๋อ เจ้าเล่ห์เพทุบายนักนะ นี่เป็นแผนการของพ่อละเด่นใช่ไหม
พี่ระเดชปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไม่บอกไม่ปล่อยไง
นี่
ปล่อยน้องเดี๋ยวนี้
บอกให้ปล่อย
ไม่
อาบอกให้ปล่อย
ผมฉันไม่ปล่อยพี่อะ
นี่น้องยังเป็นสาวเป็นแส้
โอ๊ย ปล่อยนะ
มากอดมากระทำต่อหน้าพระพุทธรูปแบบเนี้ยไม่อายใจไม่อายบาปบ้างเลย
พี่ พี่ระเดชบอกให้ปล่อยไง
ยังไงก็ไม่ปล่อย
ปล่อยสิ
บอกให้ปล่อย
ไม่มันฉันไม่ปล่อยพี่อะ
หนู
อะไรไปคะ
สารบัดลูกสารบัด
สารบัด
เออสารบัดสารบัด
เออ หม่อมฉันสารบัดแล้วเพคะแต่พอสารบัดแล้วมันก็ยิ่งสารแน่นนะเพคะ โอ้ย
พอสละแน่นแล้วมันยังไง
พอสารแน่นแล้วมันก็ไม่สารหลุดนะเพคะ
โธ่อีหนู
ไปแล้ว
บอกให้สะบัดแรงๆลูกสะบัดแรงๆสะบัดแรงๆ
เออ สารสารบัดแล้วเพคะไม่หลุดเลยเพคะ
เอาหม่อมฉันไปช่วยสารบัดด้วยไหมเพคะ
นี่เอ็งไม่ต้องยุ่ง
นี่
พ่อละเด่นปล่อยน้องเดี๋ยวนี้นะ
พี่ระเดชบอกให้ปล่อยไง
อาบอกให้ปล่อยน้อง
องค์ระเด่นมนตรี
ดิ้นสิเพคะดิ้น
เห็นแสงส
เสีด็จแม่
สอดส่อง
ปล่อยน้องเดี๋ยวนี้
บอกให้ปล่อยนะ
แล้วกอดน้อง
นี่เสด็จแม่ไหมคะ
บุษบา
โธ่ลูกแม่
เพราะเกรงว่า จะหน
บอกให้ปล่อยไงเล่า
ี
เนี่ยที่ให้ดอกไม้หม่อมฉันละเพคะที่ให้ดอกไม้เลยเนี่ยแหละ
ทำไม
นี่แหละพ่อตัวดีแหม
ถึงผู้คน
จำได้แล้ว
จะมาเห็น
บอกให้ปล่อยนะ
พระละเด่น ก็ไม่ปล่อย
นี่โอ๊ย นี่บอกให้ปล่อยไง
ยังไง
ดิ้นแรงๆสิเพคะดิ้นแรงๆดิ้นแรงๆสิเพคะ
บอกให้ปล่อย
ดิ้นสิลูกดิ้นดิ้น
ดิ้นดิ้น
ถึง
ดิ้น
ดิ้นเอ้ย
ผู้คน
ปล่อยนะ
จะมาเห็น พระระเด่น ก็ไม่ผ่อน
เสด็จแม่ไปคะนี่บอกให้ปล่อยไง
ต้องรับปาก พี่เสียก่อน
อะไรรับปากอะไรฮะ
บอกสิ ว่าหล่อนรักพี่
ตายแล้วตายแล้ว
บอกว่าไม่รักไง
อายนะเพคะ
ไม่รู้เรื่องหรือยังไงบอกว่าไม่รักไม่รักไง
ตายตายตายไม่อายพระอายเจ้า ทำแบบนี้บ่อยสิท่า
นั่นน่ะสิ
ใช่
แสดงว่าเป็นคนชอบขืนใจแน่เลย
อะไร
ขืนใจบ่อยใช่ไหม
ทำมานานแล้วด้วย
ปล่อยสิ
แล้วถอนมัน จากประตู
ฉันบอกให้ปล่อยนะ
ไม่ยอมเป็นคู่ จรกามานี่
ปล่อยน้องพระเดช
นี่เอ้ย
ดิ้นนักนะ
บอกให้ปล่อย
มานี่เลย
ทำยังไงดีแล้วไหมคะไม่ยอม
เอาจะพากันไปไหนเนี่ย
คนฉวยโอกาส ก็บอกแล้วไงไม่ชอบคนสูงอายุ
มา อะไร มาร่วมกับวงเทวา
ทำไม
จงพูดมา เดี๋ยวนี
เสด็จแม่ไป้คะดูสิไม่ปล่อยเลย
ออกมาลูกดิ้นออกมา
หากน้องนั้นดื้อ
นี่เอ้ย
พี่ก็จะดาน
ดู
เอ้ย บอกให้ปล่อย
กอดน้องให้นาน สิบป
นี่บอกให้ปล่อยนะพี่ณเดชน์ปล่อยเดี๋ยวนี้
ี เรื่องนี้ได้กำไรนะ
ชมนงบทสบา
บอกว่าให้ปล่อย
แม่หมดท่า เสียทาง ว่าเท่าไร นี่
เบาๆเดี๋ยวก็ดูกหลุด
กัดเลยไหมคะ
โอ้ยอะไรติดมือวะเนี่ยฮะ
เช็ดออกเช็ดออก แค่หนังเฉยๆ
ว่าเท่าไร ก็ไม่ฟังแม่หมดทาง หลีกหนี แม่แค่คัด สะบัดหน้า
สะบัดแรงๆ
แล้วบอกว่า พี่ระเด่น แสงเทียนมันส่อง คนมองเห็น ยายมาทำเล่น เช่นี้ นี่บอกให้ปล่อยไงโอ้โหจับแน่นจังเลย
ไม่ไง ไม่ปล่อย
นี่เป็นหลานนะเนี่ย
หลานนั่นแหละตัวดีนักแหละ
นี่บอกให้ปล่อย ที่นี่คือเมือง ดาหา มีชัยมารยา เมียงาม
ใช่
พี่จะ
อืม
มาลูบ มาคล
ดิ้นจนนักหนาเนี่ย
ำมีเลือกสถานถิ่นที่ มีว่ากลางคืนกลางวัน มากอดจูบกันฟรีๆนี่บอกให้ปล่อยไง
ไอ้ มันคนละเมืองกันนะเพคะ
บอกให้ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้พลเด่น ลูกเขามีพ่อมีแม่ทำอะไรเกรงใจกันบ้างนะ
เสด็จแม่ ปล่อยซิ
ดูช่างเพราะน้อยถ้อยคำ
ทำไม
ดูหวานเรื่อย เฉยชำ
เสด็จแม่ไหมคะช่วยหม่อมฉันด้วย
ด้วยถ้อยคำเสียดสี
บอกให้ปล่อยนะ
อันเมืองมันยา ที่พี่ไปอยู่ ก็เพียงชั่วครู่ชั่วคราว อันคู่รัง ครั้งเก่า
ไม่ไม่ต้องมาจับเลย
ก็คือเจ้า
นี่บอก
กับพี่
จับทำไมเนี่ยฮะ
อ้าวไม่จับก็ดิ้นสิ
ปล่อยบ้างไม่ได้หรือไง ว่าอย่าเลยพี่ระเด่น พอแย้ง ก็เห็น ลายฟัน จากเมียงาม มาสามวัน
ถูกต้อง
มาทำอย่างนั้นอย่างนี้ น้องบอกให้ปล่อย
ปล่อยได้แล้ว
ถอย ห่างนี่ดูหรือก็ยัง ไม่ปล่อยทำไมเนี่ยปล่อยสักทีสิ
ไม่ให้พี่ชื่น
เสด็จแม่
ใจหน่อย
เอ้ย
ปัดแรงๆใช่ไหม
แล้วพี่จะปล่อย เดี๋ยวนี้
บอกให้ปล่อยนี่เอ้ยเอ้ย เนี่ยเป็นงูหรือไงฉกอยู่ได้เนี่ย บอกให้ปล่อย
มาเด วี
เสด็จแม่
มองเห็น
ช่วยด้วยเพคะ
แหม ใจมันเต้น มันตีกลอง
ทำไงดีนะเพคะ
พ่อละเด่น
นี่
ทำกับน้อง
ปล่อยสิ
ชนิดไหนกันแล้วนี่ ปล่อยน้องเดี๋ยวนี้
อะไร
ปล่อยสักทีได้ไหมคะ
หากจะให้
บอกให้ปล่อย
ปล่อยน้อง
ปล่อยนะ
มารดาก็ต้อง สัญญา
ไม่เพคะ
เลิกแต่งกับจองละกา
ไม่เพคะเสด็จแม่
แต่งกับ
นี่
ละเด่นมนตรี
อ้าว
ไม่นะเพคะ
อาให้สัญญาก็ได้
เสด็จแม่
แต่ขอให้ ปล่อยน้องเอาให้สัญญาแล้วปล่อยสิปล่อย
หากทำสัญญาถูกต้อง
นี่ โอ๊ย
ปล่อยสักทีสิ
มีข้อต่อรอง
บอกให้ปล่อย
ทวนที
องค์สมเด็จ พระมารดา
โอ้
อย่าไปสัญญา ง่ายๆไม่นะเพคะอย่าไปสัญญาเพคะ
น้องอย่าได้เรียง
นี่
เบี่ยงบาย
บอกให้ปล่อยไงเล่า
แม่อย่าได้นาย หน้านี้
ก็บอกว่าไม่ชอบ
ขอจูบหน่อย
พอแล้ว
จูบนิด
อ่ะ
เนี่ย
โอ้ ช้ำไปทั้งตัวแล้ว
ก่อนที่จะปิด เวท
นี่จะบ้าหรือเปี ล่า เอ้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่